สวัสดีครับ ผม Artosh เองครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการจัดทีมกับตัวละครใหม่ ที่เราจะมาในวันที่ 15 กันยายนนี้ หลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าตัวละครนั้นคือตัวอะไร นั่นคือตัว Claudia นั่นเอง Claudia นั้นเป็นตัวละครสายกายภาพ และยังเป็นตัว core ของกายภาพในเซิร์ฟ global ของเราอีกด้วย ซึ่งความสามารถคร่าวๆของ Claudia นั้น เราจะพูดถึงแค่ในส่วนของสกิลและ Discharge Skill รวมถึงกลุ่มดาวคร่าวๆด้วยนะครับ ในส่วนของสกิลของ Claudia เมื่อเรากดใช้ Claudia จะทำการพุ่งฟันไปข้างหน้าเป็นรูปดาวทำ damage 5 hit และขณะใช้สกิลนี้ Claudia นั้นจะได้รับ damage เบาลง 50%และกันสถานะอีกด้วย ในส่วนของ Discharge Skill ของ Claudia Claudia จะทำการพุ่งและหมุนไปข้างหน้า และมีลมรอบๆทำ damage และในขณะที่ Claudia กำลังใช้สกิลนั้น จะทำให้ในตัวของ Claudia นั้นต้านทานสถานะอีกด้วย ในส่วนกลุ่มดาวของ Claudia นะครับ กลุ่มดาวหนึ่งแต่ละครั้งที่ใช้สกิลหรือ Discharge Skill โดน จะทำให้ได้รับ buff เพิ่ม damage 8%เป็นเวลา 25 วิ stack ได้สูงสุดถึง 3 stack รวมๆแล้ว ถ้าเราใช้สกิลนี้ครบ 3 ครั้ง หรือใช้ Discharge Skill ครบ 3 ครั้ง เราจะได้รับ buff เพิ่ม damage สูงสุดถึง 24%เลยนะครับ ซึ่งถือว่าโคตรเยอะเลยนะครับ ในส่วนกลุ่มดาวที่ 2 เพิ่ม Attack ของอาวุธ 16%ครับสำหรับกลุ่มดาวที่ 3 นะครับ เมื่อทำการใช้สกิลหรือ Discharge Skill โดนศัตรูจะทำให้ศัตรูตัวนั้นติดสถานะ War Wound นะครับ ซึ่งสถานะนี้จะทำให้ศัตรูตัวนั้นได้รับ damage ของกายภาพเพิ่มขึ้น และการทำลายเกราะจากธาตุต่างๆ เพิ่มขึ้นอีก 10%เป็นเวลา 15 วิ สูงสุด 1 stack นะครับ อันนี้กลุ่มดาวที่3นะครับใช้สูงสุดที่ 1 stack กลุ่มดาวที่ 4 ของ Claudia นะครับ เพิ่มเลือด 32%อันนี้ปกติครับพื้นๆไม่มีอะไร ไฮไลท์อยู่ที่ดาวที่ 5 ครับ เมื่อทำการใช้สกิลหรือ Discharge Skill โดนศัตรูจะทำให้เพิ่ม damage ทั้งหมด 20%เป็นเวลา 25 วิ เอฟเฟกต์นี้จะไม่ stack กันไปเรื่อยๆนะครับ หมายความว่าสมมุติเราใช้สกิล 1 โดนไปเราได้เพิ่ม damage มาทั้งหมด 20%เราสกิล1 cooldown วนมาอีกรอบนึง กดไปอีกทีนึง มันจะไม่เพิ่มเป็น 40%นะครับ มันจะไม่ stack กัน โอเคนะ เข้าใจกันตรงกันนะ สำหรับกลุ่มดาวที่ 6 นะครับ จะทำให้สกิลของ Claudia นั้น เมื่อโจมตีซ้ำตัวเดิมจะไม่เบาลงอีกต่อไป แล้วก็หลังจากใช้ Golden Blade หรือใช้ Discharge Skill ศัตรูที่ทำการติดสถานะ War Wound อยู่แล้วในรอบๆ 8 เมตร จะทำให้ได้รับเพิ่มอีก1 stack กลายเป็นว่าจะทำให้ศัตรูนั้นมีสถานะ War Wound เพิ่มเป็น 2 stack นะครับผม ซึ่งมันก็จะไปโยงกับดาวที่ 3 นะครับ เราแค่คูณ 2 เข้าไปจาก 10%กลายเป็น 20% 15 วินะครับเท่ากับว่าเราจะตีแรงขึ้น แล้วก็ทำการเจาะเกราะแรงขึ้นอีก ถือว่าเป็นดาวที่โกงเลยดีกว่าครับผม เอาละเรามาพูดถึงวิธีการจัดทีมกันเลยนะครับสำหรับตัว Claudia นั้นจะเน้นไปทางแนว sub DPS มากกว่า DPS นะครับผม เพราะว่าในเหล่าๆกลุ่มดาวของตัว Claudia นั้น จะเน้นไปทางเพิ่ม damage พับ damage เพิ่มเจาะเกราะให้เพื่อนซะมากกว่านะครับ และแถมตัวของ skill นั้นก็ไม่ได้ แรงเวอร์วังหวือหวาเหมือนตัวละครอื่นทักเท่าไหร่นะครับ ถ้าถามว่า Claudia นั้นเหมาะสำหรับไปทีมไหนนะครับ พูดตรงเลยว่าถ้า Claudia 1ดาวขึ้นไปใส่ได้ทุกทีมนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทีมกายภาพครับ เพราะว่าในส่วนของกลุ่มดาว1นั้น จะทำให้เพิ่ม damage ได้สูงสุดถึง 24%โดยที่ไม่สนว่าไปเป็นธาตุใดก็ตาม สำหรับทีมที่แนะนำที่ใส่ Claudia เข้าไปนะครับผม นั่นก็คือ ทุกๆทีมครับสำหรับทีมน้ำแข็งนั้น Claudia ก็สามารถที่จะมาเล่นด้วยกันได้ โดยการที่ Claudia เอามาแทนซึบาสะครับ แต่ Claudia ย้ำว่าต้อง 1 ดาวขึ้นไปนะครับ ไม่ว่าจะกรณีไหนๆก็ตามแต่ Claudia ควร 1 ดาวขึ้นไปครับ เพราะว่าเราจะได้เอามาเป็นตัว sub DPS ในส่วนของทีมน้ำแข็งครับ สามารถเอามาแทนซึบาสะได้เลย เพราะว่าตัวซึบาสะนั้นจะ buff damage เพียงแค่ 15%ใน 1 ดาวนะครับผม แต่ถ้าเป็น Claudia นั้นจะ buff ไปสูงสุดถึง 24%เลยใน 1 ดาวเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเรามีซึบาสะที่ 6 ดาว เราก็ใช้ซึบาสะเหมือนเดิมดีกว่าครับ เนื่องจากว่าซึบาสะนั้นเป็น DPS ก็ได้ แถมในที่ 6 ดาวก็ buff เพิ่มได้เป็น 5 stack กลายเป็นว่าสามารถ buff ได้เพิ่มสูงสุดถึง 25%มากกว่า Claudia 1%ครับสำหรับในส่วนของทีมกายภาพนะครับ ผมแนะนำเป็น Claudia ชิโร่และโคโค่ครับผม ให้เรามองดาบฟิกเป็น Claudia นะครับ เราจะได้คุยกันง่ายสำหรับทีมกายภาพแน่อยู่แล้ว เรามี Claudia เรามีกายภาพอีกชิ้นหนึ่ง เราจะได้สันพ้องของกายภาพจาก Claudia ทำให้ damage แรงขึ้นไปอีก แถมในตัวของชิโร่นั้นก็มีค่าทำลายที่ไม่ได้แย่ สามารถเป็นทั้ง DPS และที่ทำลายเกราะได้ในเวลาเดียวกัน ผมเลยทำให้ช่องที่ 3 เป็นของ support ซะมากกว่า เพราะว่าตีนี้ แรงจริง ทำลายเกราะดีจริง แต่ว่าเราไม่มี heal เราอาจจะตายได้ใน one shot ท่านในกรณีที่เราลงพวก Joint Operation หรือไม่ก็พวกปะทะสุดเขตแดนนะครับ เราไม่มี support มาช่วย heal เราก็ต้องช่วยตัวเองครับ แนะนำเป็นโคโค่นะครับ จริงๆเป็นตัวอื่นก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็น เนเมซิสก็ได้ครับ มี heal ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็เป็นพวกซีโร่พวก เนี่ยน้องกระทา SR แทนได้หมดครับ เอามาเป็น ตัว heal และถ้าถามว่ามันจะทำลายเกราะทันไหม เพราะว่าตัวของตัวชิโร่นั้นมีค่าทำลายแค่ 10 เอง ใช่ครับ ตัวชิโร่มีค่าทำลายแค่ 10 ก็จริง แต่ว่าตัวของชิโร่นั้นจะมี skill ที่ทำให้เราสามารถสร้างวงมาได้ และเราสามารถใช้ชิโร่ตีไปมา ทำให้ตัวกงจักรของชิโร่ที่ปล่อยออกไป เด้งอยู่ในวงของตัวเองทำ damage ไปมา เกราะก็ลดไวเหมือนกันครับ และไวมากด้วย และถ้ายิ่งคนมีชิโร่3ดาวนะครับ ในตัวของ 3 ดาวของชิโร่นั้น จะเพิ่มการทำลายเกราะอีก 15%นะครับผม ซึ่งจะทำให้เกราะของมอนหรือเกราะของบอสนั้นหายไวขึ้นอีกครับผม นั่นเป็นเหตุผลที่ว่า ชิโร่นั้นสามารถเป็นได้ทั้ง DPS และตัวทำลายเกราะในตัวเดียวกันครับผม สำหรับตี้ไฟนะครับผม แค่เปลี่ยนชิโร่ออกเป็นเคียวของคิงหรือไม่ก็โล่ของฮูมาครับผม และถามว่าทำไมไม่เปลี่ยนหอกโคโค่เป็น ไอ้นี่ล่ะของเซโร่ ผมให้ ภาษีของการ heal ของโคโค่ดีกว่าเซโร่ครับ เพราะว่า แต่ตัวของเซโร่นั้นน่าจะเน้นไปทางด้านการเพิ่มเกราะมากกว่า heal ซะส่วนใหญ่ แถมในตัวของโคโค่นั้น ถ้ายิ่งใครมีโคโค่3ดาวขึ้นไป โคโค่3ดาวนั้น เมื่ออยู่ในวงของ skill ของโคโค่ นอกจากจะได้ heal แล้ว ยังจะได้รับการ buff เพิ่ม damage และ buff เพิ่มการทำลายเกราะ 20%ผมเลยให้ภาษีของโคโค่ดีกว่าเซโร่ครับ แต่ถ้าใครไม่มีเซโร่ใครไม่มีโคโค่ก็สามารถใช้เซโร่แทนได้เหมือนกันครับ สำหรับทีมสุดท้ายนะครับ ทีมไฟฟ้า หลายคนอาจจะสงสัยว่าทีมไฟฟ้านั้นเล่นกับ Claudia ได้ไหม คำตอบว่า ได้ครับ แต่ไม่แนะนำครับ เพราะว่าสำหรับคนเล่นทีมไฟฟ้าอยู่แล้ว ก็น่าจะพกไฟฟ้ามา 2 ชิ้นก็คือ เนเมซิสหรือไม่ก็ซาเมีย ไม่เนเมซิสก็โคสองอย่างพกกันมาแน่นอน แล้วก็จะขาด 1 ชิ้น ถ้าชิ้นนี้เป็น Claudia กลายเป็นว่า ทีมนี้จะไม่มี อาวุธไว้ทำลายเกราะเลย เราจะไม่สามารถช่วยเพื่อนทำลายเกราะของบอสได้ในกรณีฉุกเฉิน ผมเลยไม่ค่อยแนะนำให้เอา Claudia มาเล่นกับทีมไฟฟ้าได้เท่าไหร่ แต่ถามว่าเล่นได้ไหม มันเล่นได้ครับ แถมแรงด้วย แต่ในเรื่องทำลายเกราะบอสนั้น อาจจะเป็นรองของ ทุกๆธาตุเลย ผมเลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ รอตัวของ ไบยูกิที่ไม่รู้ว่าจะเข้ามาในเซิร์ฟ global ของเราหรือเปล่าด้วย ถ้ามาก็สามารถเล่น Claudia ได้เหมือนกัน เพราะในตัวของไบยูกินั้นมีค่าทำลายเกราะที่สูงมาก ก็จบลงไปแล้วกับวิธีการจัดทีมกับตัวละครของ Claudia เพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงบ้าง คิดว่าการจัดทีมแบบไหนดีที่สุด สามารถพิมพ์พูดคุยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีการพูดตะกุกตะกักหรืออะไรผิดไป ก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย ก่อนไปขอเพิ่มเติมนะครับสำหรับเอฟเฟกต์กลุ่มดาวของ Claudia อันนี้ยังไม่ final นะครับผม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ในอนาคต ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
Every day, I wake up here. This dream has no starting point and has no end.